อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งบ่นี่นี่
แม่นครับ
มือมันคือสั่นเลยฝ่า
หิวเขาหิวเขา
หิวข้าวโอ้ฝ่าวมาอะไร
เอาพี่คือว่าติด
อ้าวบ่ติดบ่
โอ้ขี้เกียจบ่ใหม่ครับ
ขีดได้บ่เฮ้ย โอ้ตัวนี้บ่สาดปานใดเนาะ
แห้งว่าแห้ง
เออมันมันมันคอยกว่าตัวนั้นเลยนี่
อยู่ใต้ทานอีกพี่นี่
ฮะ
มึงกองทานตรงไหนก่อน
เอามึงบอกกูกองลงมึงกูกองลง
เออกันนั่นน่ะ
กูเห็น
แล้วเติมมาดีนะ
บ่บอกมึง ตามไม้กูพี่
ฮะมาพี่กองให้ว่ะเออกองลงโหลด
เปลวถูกมาจังบ่เปลือง
เดี๋ยวถ่าย
ขีดไฟยากหลาย ใจ โอ้โฟดเลย
พี่พ่อบอกพี่
เปิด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 
เตรียมถูกบ้าง
กูลืมนึกว่าเพื่อนจะได้ไปเรียนหาม
น้ำเนี่ยเป็นสิบเอ็ดเว้ย จะบ่ายสองไปบ่
ไป
พี่น้อง
โอ้ยมันเห็นปลายังงูเดียวสอดอยู่หนองแบบนี้
โอ้มีแต่ตัวใหญ่
เออ
หวานแมงมีแต่ตัวใหญ่
นี่อยู่อยู่อยู่โค้งทั้งหมด
เออโคทั้งปลาบัวบัวบัว มันบริวารอยู่ปลาบัวได้บ่อนอยู่เดิน
อืมน้ำมันหลายนี่นะ
อู้ตำแห้งเลย สูตรสูตรเอา คิดคนไปเรื่อยๆพี่น้องเอาที่ดีที่สุด
มาดีเดียวพี่
แต่บานนี้จำสูตรดีบ่ได้บาน
<laughs> ลืมมันต้องมีกระดาษจดไว้ด้วยเฮ้ย เออ มักหลายแต่มีตาสร้างน้ำนี่แล้ว อืม ห่วยสิบ่ได้เปิดขายบ่บัดนี้เฮ้ย
ก็ไป
มายุ่งกู
อ่ะเทียดไหม อันนี้
ทำไม
ใส่หมาดอีกน้อยนึง
ใส่หมาดน้อยนึง ตัวสูตรปุ๋ยเสาเห็ดบ่
เนี่ยสูตรปุ๋ย
โอ้นี่บ่สูตรปุ๋ย
ไปเอาไปด้วย
เอาไปเลย เอ้าพระเจ้ามานำสิ่งแล้วพี่น้อง
เก็บบ่
ฟืบเออ
ตายเอ้า
เบิ่งความแตกต่างเด้อพี่น้อง เบิ่งความแตกต่าง
พี่พ่อ
ตัวนี้จะร้ายกว่า เขาเจ้าเอาสิ่งเมื่อเด้อพี่น้องกันพอดีเพิ่นเอามาแต่ห่านค่านะครับ ไปยืมเพิ่นอู้
มีครัว
นี่ครัว
เออโอ้หัวเหี่ยเอาลงไปครัวเลย
แม่น
เบิดถัง
ครัวครัวมันจะแห้งมันคล้ายๆว่ามันมันอีหยังเกาะมันมันมันหลีดน้ำมันมันหลีดส่วนอันนั้นออกเนาะ
มันเฮ็ดให้
ยังม่วนยังม่วน
มันเฮ็ดให้มือกับทานเข้ากัน
เบิดเบิด
เออ ประมาณนั้น แต่ว่าเว้าเว้าตามหลักวิทยาศาสตร์ได้แม่นบ่
แม่น มันเฮ็ดให้มันละลาย
โอ้ยอู้ของแท้ตัวนี้โอ้ยบ่แม่นไปซีดเบ็ดซื่อๆบ่แม่นได้นี่ ของแท้ว่าซั่นอืม
เอาซุ้มลงซุ้มลงทาง
ก้อนขวานก็ยังหมดลายมั้งวะ
มันน้ำมันออกเบิดเด้
บานเนี่ย
พี่พ่อเราบ่
เออ
จักหน่อยถามมันแห้งจักหน่อยจังเอามันบีบข้างนอกอ่ะตอนนี้เพิ่นจะกองอีกแล้วพี่น้องหมุงตัวนี้ร้ายงานนะได้นี่
เบิ่งอย่างสีมัน
เออคันคันเบิดตัวนี้จักสิไปร้อยของไผอีกบัดนี้ อยู่ในโคกสีเทลงนี่บัดนี้อย่างหัดทั้งขาง
อืมเออ
แก๊ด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 เสียง
ตามนี้อยู่อ่ะ
อืม
ตัวในผู้ทางอยู่ปะ
เออ
มาถอย
ถูกเลย
หมุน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 
ตักตักไอ้เนี่ยตักไอ้เนี่ย
ขี้เกียจ
ตักเนี่ย
ทางนี้ก็ตำทางนั้นก็ขัว
โอ้ย
ทีมเยาวชนของเรานี่แหละครับ อนาคตของชาติ
ไก่ก็สูไม้ครับ
ใหญ่ใหญ่ขึ้นมานี่กูอยากมันกินเหล้ากินเบียร์อยู่บัดนี่
ถ่ายหรอ
เดียว
อิหยังอะสมเลยวะ
ตำอีก
อันเดียวกัน
สูตรเดียวกันตำเลยตำจนมือเมื่อยแล้วบัดนี้